แผ่นดินธรรมนำใจไม่ไร้ทุกข์ แผ่นดินทองพากายสุขไม่ทุกข์เข็ญ แผ่นดินเพชรมีความเด็ดคือร่มเย็น เพราะว่าเป็นแผ่นดินไทยไม่ไร้ธรรม ถ้าแคบนักมักจะขยับยาก ถ้ากว้างมากมักไม่มีอะไรมาใส่สม ถ้าสูงนักมักจะลอยไปตามลม ถ้าต่ำนักมักจะจมลงบาดาล ขอยกมือ 10 นิ้วถวายความเคารพนบน้อม ครูบาอาจ๋ารย์ <coughs> พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า จุต๋นจุองค์ด้วยความเคารพ ท่านพระครูโสภณปริยัติ เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดเจียงใหม่วัดพระสิงห์ บรรดาครูบาอาจ๋ารย์ พระนักจัดรายการทุกรูป ศรัทธาญาติโยม ขอหื้อเจ๊านี้มีความสุขความเจริญเพลิดเพลินทางด้านการงาน การเงิน ฮิก็ขอหื้อปันมา ก๊าก็ขอหื้อปันได้ ล่องใต้ขึ้นเหนือ มีทรัพย์สินเหลือเฟือ เหลือกิ๋นเหลือใจ๊ ดูตั้งตานตั้งกิ๋น ธรรมะรับรุ่งอรุณในวันนี้ โดยท่านพระครูพิพัฒน์ปริยัติยาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดทุ่งขี้เสือ ตำบลชมพู อำเภอสารภี จังหวัดเจียงใหม่ ในวันอังคารที่ 4 กุมภาวันนี้ ในเวลา 7 โมงถึง 7 โมงเกิ่ง เป๋นรายก๋านคิวของอาตมาภาพ คนเรานี่ฮักกั๋นแต๊ขี้แฮ้บ่เกี่ยว สมัยบ่าเดี่ยวเรโซน่าเนาะ รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา รักตุ๊เจ้าหาบบุญ ถ้ารักนายทุนหาบหนี้ รักผีหาบโลงศพ รักเคารพจะพบแต่ความสบายคลายความกังวล ไม่มีรอยย่นบนใบหน้า เป็นสิวเป็นฝ้า ใช้เบต้าสิคะ นี่ เปิ้นว่ากั๋นอย่างอั้นหรอก เจ๊าวันนี้ก็เป๋นเจ๊าตี้อากาศค่อนข้างจะปลอดโปร่งนะ สบายสบาย แต่ตอนกลางวันจะร้อน ช่วงนี้ก็เลยร่างก๋ายหรือว่า my body ของเราก็เริ่มที่จะมีไข้ อาตมาภาพได้ไปเจียงตุงเมื่อวันที่ 27 28 29 30 ไปตวยหน่วยงานของท่านพระครูโสภณปริยัติในเครือข่ายของพระคิรานุปัฏฐาก แล้วก็พระสอนศีลธรรม แล้วก็พระสงฆ์ในสายของกลุ่มนักพัฒนา <coughs> แล้วก็กลับมาก็เริ่มเป๋นหวัด เพราะว่าคนไปฮับนั้นเปิ้นขับรถตู้เนาะ เปิ้นเป๋นหวัดแล้วเปิ้นบ่บอกเฮา เปิ้นก็ฟี่ฟี่ฟ้าฟ้านะ เปิ้นก็บ่มั่นใจ๋ก้า แมสก็บ่ใส่ อาตมาภาพก็นั่งหน้าก็เลยติด ตั้งแต่วันที่ 1 เมื่อคืนมาก็ไปสวด วันที่ 31 ก็ไปสวด แล้ววันที่ 1 ก็ไปเตสน์ วันที่ 2 ก็ไปจ้วยเป๋นโฆษกงานปอยหลวง วันที่ 3 ตะวาก็เลยไปฉีดยาหื้อสองเข็ม <laughs> ไปฉีดยาอีกสองเข็ม ขวาซ้าย เริ่มไอ เริ่มบ่ค่อยมีละ แต่ก็มีนิดๆ หน่อยๆ โอ้ ตะวานี่กัดหน้ากัดต๋าหมดเน่อ <coughs> ตะวานี่นะ กัดหน้ากัดต๋าหมด เสลดไอ ก็เลยไปฉีดยาอีกสองเข็ม <laughs> ชะงักเลยบ่ ก็ช่วงนี้ก็ยังมีเสลดอยู่นะฮะ เวลาเตสน์ไปบรรยายไปก็ต้องขอสุมาอภัยตวยเน่อ บางเตื้อก็ต้องคัดจมูก <coughs> คัดจมูก พระครูอนุสิทธิ์ ศิรักษ์คุณ ครูบาจี สาธุครับ สาธุครับนะ ตี้ได้เปิดฟังรายก๋าน เปิดผ่อตางยูทูบ ตาง World Wide Web ของคณะสงฆ์เจียงใหม่ ได้ข่าวว่าจะมีปอยหลวงเนาะ ท่านพระครูเนาะ ได้ยินจะมีข่าวปอยหลวง วัดดอนชัย ดอนชัยป่าแดด ก็ก๋านไปเจียงตุงนี่ก็เมื่อวันตี้ 27 ช่วงนั้นเป๋นอากาศตี้มันเปลี่ยนแปลง มันบ่น่าจะเป๋นไปได้เนาะ เพราะว่าอากาศนี่มันวูบลงมา ความกดอากาศต่ำ ลมมา อาตมาภาพไปนอนตี้รีสอร์ท น้ำรีสอร์ทตี้แม่สาย เมื่อคืนมามันฮู้สึกว่ากิ่งไม้มันมาปั๊ดหลังคาก็โซ่โซ่ซ่าซ่า เอ๊ะ มันเป๋นอะหยังเนาะ เมื่อเจ๊าตื่นขึ้นมาผ่อ โอ้ ปรากฏว่าลม โอ้โห ดีตี้เตรียมอุปกรณ์ไปตวย เป๋นเสื้อกั๋นหนาว ผ้าตุ้ม หมวก รองเท้า ใส่มา ปะโธ่ พอข้ามไปต้าขี้เหล็ก อากาศก็เหมือนโทรเช็คมาถามบ้านเฮา อากาศเป๋นใดพ่อง หนาว บ่มีแดด เป๋นไปทั่วกั๋นหมด ก๋านเดินตางตี้ข้ามไปเจียงตุงนี่ อาตมาภาพได้ไปสอบถามดูไกด์ ในบางเรื่องบางประเด็น เกี่ยวกับความปลอดภัยของความเป๋นอยู่ของป้อแม่ปี้น้อง นึ่งคือเรื่องของ <clears throat> น้ำท่วมเมื่อประมาณตุลา พฤศจิกาเนาะ พฤศจิกา พฤศจิกาก็ธันวา ก็คล้ายๆ บ้านเราเลย คล้ายๆ บ้านเรา ได้รับอุทกภัยเหมือนกั๋นหมด แต่ตี้เปิ้นอู้ ตี้เฮาน่าภาคภูมิใจ๋ปลื้มใจ๋คือ ก๋านจ้วยเหลือเผื่อแผ่บ่เหมือนเมืองไทย เมืองไทยเรานี้เปิ้นจะจ้วยกั๋นดี เอาข้าวน้ำข้าวป๋ายาปิ้ง อาหารหวานคาวไปจ้วยเปิ้นตวย สิ่งเหล่านี้คือมันเป๋นความภาคภูมิใจ๋ เพราะคนไทยเรานี้นะเป๋นคนตี้แบบมีน้ำจิตน้ำใจ๋ดี เป๋นคนโอบอ้อมอารี เพราะเราได้รับก๋านปลูกฝังมาตั้งแต่น้อยแต่เยาว์วัยแล้ว ใส่บาตรหยาดน้ำ แล้วก็บ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต สอนเฮาอินดูเปื้อน อินดูสิงสาราสัตว์ อินดูคนเฒ่าคนแก่ ดังนั้นถ้าคนไทยไปไหนเนี่ย <clears throat> จะมีความตี้เปิ้นเรียกว่า สร้างบุญบารมีทาน ไปอินเดียก็จ้างเต๊อะ ไปผ่อเต๊อะ ถ้าทัวร์ไทยลงนี่นะ ขอทานมันตึงมาลุบๆ เนี่ย ถ้าทัวร์อื่นมานี่มันตึงมี สวรักษ์ อภิวงศ์ กราบสาธุ สาธุเจ้า เออ เจริญพรนะโยมเน่อ หื้อมีความสุขความเจริญนะโยมเน่อ หิมากาขึ้น ไปทัวร์อินเดียก็จ้างเต๊อะ ถ้าทัวร์ไทยลง ถ้าตุ๊เจ้าลง ถ้าจาวบ้านลงนี่นะ ขอทานมันตึงล้นมานักขนาดละ เพราะคนไทยเราเป๋นคนใจ๋ดี อาตมาภาพก็เลยถามว่า บ่าเดี่ยวนี้ต้าขี้เหล็กเป๋นอย่างใดพ่อง เปิ้นว่าต้าขี้เหล็ก ณ ปัจจุบันนี้นั้นเป๋นเมืองตี้ดูจะเงียบเหงา และเป๋นเมืองตี้เข้าสู่สภาวะแห่งความตี้เปิ้นเรียกว่าบ่มีความตี้อบายมุขมากมาย ก็เลยถามว่าเพราะหยัง เพราะว่าเมื่อครั้งคราวก่อนเนี่ย จีนทุนสีเทาเนี่ย ทุนจีนสีเทาเนี่ย เปิ้นเข้าไปตั้ง เปิ้นเข้าไปบุกเบิก เปิ้นเข้าไปยึดสถานตี้หลายแห่ง หลายกอง หลายซอย เพชรบุญทาลู่ สาธุ สาธุครับผม ครับ อาจ๋ารย์ครับ เปิ้นบอกว่าเยียะใดบ่าเดี่ยวนี้ใด รัฐบาลเปิ้นปราบหมด รัฐบาลเปิ้นเอาจริง รัฐบาลตี้บริหารโดยทหารเนี่ย เปิ้นหันภัยตี้จะบังเกิดขึ้นในวันข้างหน้านะ เปิ้นก็เลยปราบหมดเลย เอาคือย้ายจีนทุนสีเทาเนี่ยออกจากต้าขี้เหล็กหมดเลย บ่หื้อมี เพราะว่าคนกลุ่มนี้นั้นเปิ้นใจ๊อำนาจบาตรใหญ่ เปิ้นใจ๊แบบนักเลง เปิ้นใจ๊แบบเส้นแบบสาย ดังนั้นเปิ้นกั๋วภัยตี้จะต๋ามตวยมา ก็เลยปราบปรามหนีไปหมดเลย อู้ อาตมาภาพหันตรงนี้แล้วนั้น เขาก็ไปนึกถึงพระสูตร พระสูตรสูตรนึ่ง <coughs> ตี้พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ใน จักรวัตติสูตร พระไตรปิฎกเล่มตี้ 11 เนาะ แต่เป๋นเล่มตี้ 3 ของพระสูตร พระองค์ได้ตรัสกล่าวไว้ว่าหลักธรรมตี้จะครองคนเนี่ย ตี้ทำหื้อเจริญเนี่ย มีสามประก๋าน ตี้เป๋นหลักธรรมตี้จะครองหื้อสังคมมีความสุขนี่นะ นึ่ง ก๋านครองต๋น สอง ก๋านครองคน และก๋านครองงาน เฮาก็มานึกเถิงว่าสิ่งเหล่านี้ละ เป๋นแบบอย่างของนักก๋านปกครอง ตี้ทำหื้อสังคมมีความสุข ปกครองต๋นคือก๋านตี้ต้องบริหารเยียะหื้อได้ ทำหื้อได้ดังความตั้งใจ๋ แล้วก็ทำหื้อประชากรอยู่ดีมีสุข แล้วก็ทำหื้อมีงานอย่างเกิดขึ้นมาตี้ค่อนข้างตี้จะบ่ผิดหมิ่นเหม่ต่ออบายมุข อาตมาภาพก็ เอ๊ะ คนพม่านี่ คนเปิ้นนักบริหารเปิ้นใจ๊หลักธรรมนี่เฮ้ย แตกต่างกับบ้านเฮา บ้านเฮานี่ โอ้ นะ คดโกงหลงล่อ ใจ๊มิจฉาชีพหลอกลวง เข่นฆ่า ทำร้าย สารพัด อู้ หันแล้วน่ากลัว ล้างบ่ล้างไปเผาไปโรงพยาบาล โอ้ ดู เอาละ ถ้าเป๋นประเทศจีนนี่อาตมาภาพตึงว่านะ ประหารชีวิตเลยอะ คือมันเป๋นค่อนข้างตี้จะบ่ใจ้อะ มันบ่ใจ้ตี้สถานตี้แห่งนั้น คือเป๋นสถานตี้ดูแลคน รักษาคน จ้วยเหลือชีวิตคน แต่คุณจะโกรธใผมาก็จ้างเต๊อะ คุณจะเคียดแค้นใผมาก็จ้างเต๊อะ ประหาร ถ้าเป๋นคนจีนประหาร ถ้าเป๋นอาหรับนี่ประหาร ถ้าเป๋นในสายของว่าต้องประหาร เพราะเอาปล่อยบ่ได้ อันตรายอย่างยิ่ง และเสียหายมาบ่ฮู้กี่พันล้าน แค่ไม้ขีดก้านเดียวเนี่ย ญาติโยมท่านทั้งหลาย เฮาไปเจียงตุงเนี่ย เฮาเปิดผ่อทีวีนี่นะ มันจะบ่มีข่าว บ่มีข่าวความโหดร้าย บ่มีข่าวความรุนแรง บ่มีข่าวแห่งก๋านตี้จะต้องมาข่มขืนฆ่า ทำร้ายยัดเยียดเหมือนกับข่าวในประเทศไทย อาตมาภาพไปสิงคโปร์ก็เหมือนกั๋น ข่าวตี้เป๋นเมอร์เดอร์ ข่าวตี้เป๋นเกี่ยวกับฆาตกรรม ข่าวตี้เกี่ยวกับในเรื่องของก๋านทารุณกรรมทางเพศ หรืออันตรายตี้มันหมิ่นเหม่ต่อความโหดร้าย เปิ้นจะบ่เอาออกเลย เปิ้นเซฟมากเลย ทีนี้ก๋านเดินทางไปเจียงตุงเนี่ย ถามว่าเฮาได้หยังพ่องเนี่ย อาตมาภาพบอกว่าอาตมาภาพได้หลายสิ่ง ได้หลายประก๋าน ได้หันวิถีชีวิต วัฒนธรรม ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น และบางอย่างก็เลยทำหื้อมนต์เสน่ห์มนต์ขลัง ค่อนข้างจะสูญหายไปต๋ามแรงกดดันของกระแสทางโลก เศรษฐกิจทางโลก ตี้เฮาหันได้อย่างนึ่งก็คือความตี้ถนนตี้เดินทางไปจ๋ำเป๋นต้องพัฒนาอย่างยิ่งเลย เพราะว่าถนนนี่ มันเหมือนบ้านเฮากับประมาณ 30 ปี๋ 40 ปี๋ ตี้ต้องใจ๊ยางบ่าตอยต้มข้างตางแล้วเอามาลาดมาเทกั๋นอยู่ ก็แปลกเหมือนกั๋นว่าทำไมเปิ้นยังบ่ใส่ใจ๋ในเรื่องของก๋านพัฒนา อาจจะเป๋นความตี้หื้อในก๋านสัมปทานแต่ละกลุ่มแต่ละหน่วยงานไปก้อยทำไป เปิ้นใจ๊แรงคนนะ เอายางบ่าตอยมาต้ม พอมันละลาย พอมันละลาย พอก็มาวางไว้บนห้องถนนตี้มันเป๋นหลุมเป๋นบ่อ แล้วก็ใจ๊ค้อนตุ๊บ ใจ๊ค้อนตุ๊บ ทำกั๋นไปปิ๊กปิ๊กป๊อกป๊อก ถามว่าแรงงานได้เต้าใด แรงงานได้ประมาณอยู่ 20,000 จ๊าด เออ ทีแรกก็ตกใจ๋ 20,000 กั๋นนะ 20,000 จ๊าดเท่ากับกี่บาท 150 <laughs> 150 บาทของไทย ทำงานตุ๊บยางบ่าตอย เทยางบ่าตอย เปิ้นเอายางบ่าตอยใส่เรียบร้อยนะ แล้วก็เปิ้นก็เอาแบบทราย ทรายเข้ามากลบ แล้วก็ป่อย เดี๋ยวรถมันวิ่งมาทับไปทับไปทับมานี่ก็ <laughs> โอเคละ เดี๋ยวมันตึงแน่นคนเดียวมัน นี่ฉลาดเก่งนะ และก็ <clears throat> ประการต่อมานี่ก็คืออย่างถนนนี่ ตอนนี้ช่วงนี้ยังบ่ค่อยดีเลย ถ้าใผจะไปเจียงตุงนี่ต้องทำใจ๋หน่อยนึ่ง แต่ก็เริ่ม ส่วนมากก็เริ่มดีขึ้นมาหน่อยแล้วละนะ แล้วก็ <clears throat> วัฒนธรรมบ้านเรือนตี้เปิ้นอยู่ข้างตาง 10 ปี๋ย้อนหลังไปเนี่ย เฮานั่งรถผ่านไป เฮาจะหันหมูเนาะ หมูดอย หมูป่า หมูดำๆ เนี่ยนะ แล้วก็บ้านก็จะมีแบบมุงกระเบื้องดินขอ มันเป๋นมนต์เสน่ห์ มันเป๋นมนต์ขลังตี้เฮาดูแล้วเนี่ย อุ๊ย มันเป๋นเหมือนกับว่าบ้านเฮาสมัยแต่ก่อน 40 ปี๋ 50 ปี๋ แต่ ณ ปัจจุบันนี้นั้น สิ่งเหล่านี้มันก็เลยเป๋นภาพตี้เป๋นมัทชีต มามุงหลังคาแตน บ้านก็เปลี่ยนแปลงไป ทุกอย่าง หมูตี้เฮาเกยหันกั๋นอุดๆ อาดๆ อยู่ตี้กิ๋นต๋ามบุญต๋ามต้งต๋ามคะนาเนี่ยก็บ่ค่อยหันละ คงจะโดนยับไปเป๋นหมูกระทะหมดนะ หมูเนาะ หมูเนาะ ขายมันก็ เพราะว่าเปิ้นกิ๋นหมูดำกั๋นหรอ แต่ปุ้นเปิ้นกิ๋นหมูดำกั๋น สิ่งเหล่านี้มันเป๋นภาพตี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปต๋ามกระแสแรงความดันของ แรงกดดันของสังคมตี้มันเปลี่ยนแปลงไป เปิ้นฮ้องว่า the world is changing คือโลกเปลี่ยนแปลงไป บางคนก็ไปทำงาน แล้วก็ไปหันสภาพ <clears throat> อะหยังมาก็มาเปลี่ยนแปลงบ้านของตั๋วเก่า พอไปเถิงนครเชียงตุงแล้วเนาะ ในหลายทางตี้เฮาเดินทางไปนั้นก็เป๋นบรรยากาศตี้ดูแล้วก็เป๋นบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติ เลาะไปต๋ามแม่น้ำ แล้วก็ไปเรียนรู้ของเรื่องเมืองของแพรก หรือว่าพยากต้าเดือ เมืองแพรกนี่เมืองพยากนี่น่าสนใจ๋นะ มันเป๋นกำผวน มันเป๋นกำตี้แบบ คนไทยเฮาอ่านไปอย่างนึ่ง ไตใหญ่อ่านไปอย่างนึ่งเนาะ ไทเขินอ่านไปอย่างนึ่ง พม่าอ่านไปอย่างนึ่ง บ่เหมือนกั๋น แต่คนไทยเรานี่มักจะเพี้ยนมากเลย ไปอ่านเปิ้นพยาก แต่กำแต๊ๆ ของเปิ้นเป๋นเมืองแพรก เมืองแยก ไปตังเวียงยอง ไปตังเจียงตุง และเมืองนี้มีประวัติตี้มาน่าสนใจ๋ คือมีพญายักษ์อยู่ มีพญายักษ์ แต่ก่อนนี่เปิ้นฮ้องว่าเป๋นเมืองพญายักษ์ อาศัยปกครองเมืองนี้ และคอยกิ๋นมนุษย์มนาเป๋นอาหาร ต่อมาพระพุทธเจ้าได้หันว่าพญายักษ์นี้บ่อยู่ในศีลในธรรม ก็เลยมาขอเมตตาบิณฑบาต ขอร้องหื้อพญายักษ์เนี่ยอย่าไปกิ๋นมนุษย์เลย ขอหื้อยึดมั่นอยู่ในศีลในธรรม พญายักษ์ก็เลยหันว่า พระพุทธเจ้าได้โปรดแสดงธรรมแล้วก็มีความเมตตา มีความสงสาร แล้วก็มีความซึมซาบในศีลในธรรม ก็เลยปวารณาธิษฐาน ตั้งแต่นั้นมาบ่กิ๋นเนื้อ บ่กิ๋นเนื้อมนุษย์ ยึดมั่นอยู่ในศีลในธรรม เอาพระรัตนตรัยเป๋นตี้พึ่ง โอ้ ในต่อมาแล้วก็เลยเป๋นเมืองยักษ์ เป๋นเมืองยักษ์นะ บ้าน กำไตเขิน กำไตใหญ่เนี่ย เปิ้นก็ฮ้องว่าเป๋นเมืองแพรก เป๋นเมืองยักษ์ ยักษ์มาจากกำว่ายักษ์ พอมาอ่านไป เปิ้นอ่านกำบางทีมันบ่เหมือนเนาะ ยอยักษ์ ยอยักษ์บ้านเฮานี่เปิ้นอ่านอย่างนึ่ง อย่างมันก็เลยเพี้ยนไปเป๋นเมืองแพรก เมืองแพรก แยก เมืองแยก เมืองแยก เมืองแพรกอีกอะ แล้วก็เป๋นเมืองตี้บ้านเฮา เฮาอ่านไป เฮาเหมือนเขา เฮาอ่านว่าเป๋นเมืองแพรก เมืองแยก เมืองแยก พยาก พยาก มันเป๋นกำตี้เฮาเพิ่มเติมขึ้นไป อันนี้ก็เลยเป๋นกำผวนตี้จริงๆ แล้วนะ มันเป๋นประวัติ มันเป๋นเรื่องราวของลักษณะของเมืองตี้มีประวัติความเป๋นมา ตรงนั้นจะเป๋นจุดพักผ่อนสำหรับผู้โดยสารตี้จะต้องมาหยุดพักกั๋น แล้วก็ผ่อนคลายอิริยาบถ กิ๋นอาหารพ่อง เข้าห้องน้ำพ่องนะ แล้วก็เป๋นตี้สำหรับของคนพักผ่อนเดินทางมาพักตรงนั้น หลังจากนั้นก็เดินทางต่อไป จากเมืองแพรก จากเมืองพะแยก พะยากเข้าไปเจียงตุงนี่ก็ต้องทำใจ๋ในตอนนั้นหนตางเริ่มตี้จะบ่ดีละ ต้องทำใจ๋ พอไปเถิงเจียงตุงก็ประมาณ 4-5 โมงนะ ก็เป๋นบรรยากาศตี้ตะวันโพล้เพล้นี่เนาะ เข้าพักโรงแรมตี้สามยอดโฮเทล ก็เป๋นโรงแรมระดับ 5 ดาวใจ๊ได้ มาตรฐานอาหารก๋านดูแลก็ดีนะ ก็เป๋นสิ่งตี้น่าภาคภูมิใจ๋ว่าก๋านไปครั้งนี้นั้น มันเป๋นสิ่งตี้สร้างความประทับใจ๋ และก็เป๋นสิ่งตี้ทำหื้อเฮาได้เรียนรู้ในก๋านเข้าสู่วิถีชีวิตของชุมชน แต่ก๋านไปครั้งนี้ของคณะสงฆ์เจียงใหม่เนี่ยประมาณอยู่ 40 รูปเนี่ย ไปบ่ได้ไปแอ่วโดยตรงนะ ไปสัมมนาวิชาการในเรื่องของอารยธรรมของเจียงตุงกับล้านนา และไปสร้างทัศนคติมุมมองในความช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างของพระคีรานุอุปัฏฐาก ระหว่างคณะสงฆ์เจียงตุงและเชียงใหม่ล้านนา แล้วก็ไปดูก๋านศึกษาระบบก๋านเรียนก๋านสอนของวัด ตี้เปิ้นจัดตั้งศูนย์โรงเรียนสอนคนอยู่ว่า เปิ้นมีระบบก๋านสอนกั๋นอย่างใด พระสงฆ์ตี้ไปครั้งนี้ก็มีประมาณ 40 กว่าต๋น เอาสัมภาระนะ เอาสัมภาระ เอามาม่า เอาขนม เอาสมุดดินสอ อุปกรณ์ก๋านเฮียนก๋านสอนเนี่ยไปแจกตวย เพื่อไปดูบรรทัดฐานเบื้องต้น เพื่อไปดู <clears throat> ในก๋านตี้วิถีชีวิตความเป๋นอยู่เบื้องต้นว่าเปิ้นต้องก๋านอย่างใด ท่านพระครูโสภณปริยัติ แล้วก็ท่านอาจ๋ารย์ด็อกเตอร์วิสิทธิ์ เปิ้นก็พยายามแบ่งกลุ่ม แบ่งกลุ่มคณะสงฆ์ว่ากลุ่มนี้อาจจะไปศึกษาเรื่องของวิปัสสนาของท่านมหาสียาดอ ตี้เปิ้นได้เกยมีจื้อเสียงในแนวของพระสงฆ์ในเจียงตุงเนี่ยยังมีอยู่ก่อ สอง กลุ่มตี้สองก็ไปในเรื่องของคีลานุปัฏฐาก เข้าไปเถิงจาวบ้านจาวจ้องว่าไปดูเปิ้นอยู่อย่างใด เปิ้นมีอาก๋านอย่างใด ความเจ็บป่วยไข้เปิ้นเป๋นอย่างใด ส่วนกลุ่มตี้สามก็ไปดูก๋านศึกษา อาตมาภาพนี่ไปดูเรื่องก๋านศึกษา แล้วพอไปดูเรียบร้อยก็เอามามีตติ้ง คือมาประชุมแล้วก็ดิสคัสกั๋นว่า แต่ละกลุ่มเนี่ยไปหันสภาพเป๋นอย่างใดพ่อง และสิ่งตี้เฮาจะต้องจ้วยเหลือกั๋นมาอย่างใด อันนี้คือก๋านไปครั้งนี้นะ ได้ประโยชน์มากเลย บ่ได้ไปแอ่วทัวร์แบบ บ่ได้ไปดูหั้นดูนี่ ไปดูแบบ แล้วก็เอามาวิพากษ์วิจารณ์ บ่ใจ้ แต่ไปดูครั้งนี้คือไปลงพื้นที่ เราต้องก๋านจะว่าแลนด์ของเปิ้นน่ะ คือดินแดนและวิถีชีวิตเปิ้นอยู่ของเปิ้นน่ะ เฮาต้องเข้าถึงว่าเป๋นอย่างใด แล้วเอาตั๋วเหล่านี้แหละคือจะมาเป๋นจุดประเด็นสำคัญ เป๋นปัญหาว่าเราจะหาทางแก้ไขอย่างใด จ้วยเหลืออย่างใดนะ ตี้แต่ละประเด็นแต่ละปัญหาเนี่ย อันนี้น่าสนใจ๋ ถ้าอาจ๋ารย์เปิ้นจัดไปแหมเตื้อก็จะไปอยู่ เฮาจะเอาของเอาหยังไปจ้วยเปิ้น ตี้ต้องก๋านก็คือสมุนไพร อย่างเณรน้อยเนี่ย หัวเป๋นขี้กาก หัวเป๋นขี้โกกเนาะ เวลานั่งเฮียนหนังสือกับละอ่อนเนี่ย มันก็หัวเป๋นขี้โกก ผ้าก็ดำดำ นุ่งผ้าอยู่ จีวร จริงๆ แล้วเฮาก็ถือว่าเปิ้นอยู่ของเปิ้นได้นะ เปิ้นทำของเปิ้นได้ แต่เราด้วยความมีเมตต๋า เราอยากจะเอาสมุนไพรไปหื้อเปิ้น ไปขอตาง อสม. ไปของโรงพยาบาล รพ.สต. โรงพยาบาลกา เอายาตี้มันใส่ขี้โกกขี้หัวไปหื้อเปิ้นพ่อง คนเฒ่าคนแก่เปิ้นปวดแข้งปวดขาปวดหยังมา เปิ้นอาจจะมียาพาราตี้เฮาได้ฮับกิ๋นฮับตานมา ตี้พระสงฆ์เปิ้นได้มาแล้วเปิ้นบ่ใจ๊อะ บางตี้เอาไปก๋องเป๋นพะเนินเทิ่นเทิ่มาแล้วบ่ฮู้จักใจ๊ มันก็เสีย พอเวลาออกมัจฉงมัจฉามาทีนึ่งก็เอาไปออก แต่ทีนี้เฮาหันจาวบ้านเปิ้นต้องก๋าน เปิ้นปวดแข้งปวดขา เปิ้นปวดหลังปวดแอว ยาพาราเปิ้นบ่มีอะ เปิ้นบ่มี เปิ้นบ่ฮู้จักใจ๊อะเนาะ เปิ้นกิ๋นก็สมุนไพรของเปิ้น แล้วก็ในเรื่องอุปกรณ์ก๋านกิ๋นเฮียนแถม โอ้ เฮาก็หันแล้วว่าบางสิ่งบางอย่างนี่เฮาจ๋ำเป๋นต้องจ้วย แต่ตี้น่าเป๋นห่วงคือความวิกฤตด้านศาสนา พระสงฆ์สามเณรเนี่ยค่อยๆ จะหายสูญไป บ่มีละ บางทีก็เป๋นวัดร้าง บางทีก็มีวัดตุ๊เจ้าต๋นเดียว อันนี้คือเป๋นปัญหาตี้ต้องหาทางแก้ไขว่าก๋านศึกษาต้องไปบูมไปจ้วยหื้อเขามาบวชเป๋นพระเป๋นเณรแล้วก็เฮียนตรงนั้น บ่ได้ต้องหนีมาอยู่เมืองไทย บ่ได้ต้องไปหนีไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อันนี้น่าสนใจ๋เนอะ เอาละ วันนี้อาตมาภาพท่านพระครูพิพัฒน์ปริยัตยาภรณ์ก็ขออวยพรหื้อศรัทธาญาติโยมบรรดาพระสงฆ์องค์เจ้า นักศีลนักบุญตี้ได้ติดตามรายการนี้จงมีความอยู่ดีมีสุข ถ้ามีปัญหาอันใดนะจะถามสอบถาม จะมีเกี่ยวกับเรื่องของทุกข์โศกโรคภัยปัญหาในชีวิตก็โทรศัพท์มาได้เนอะ 0942626529 หรือว่าไลน์เบอร์นี้ก็คือเนอะ 0942626529 วันนี้อาตมาภาพท่านพระครูพิพัฒน์ปริยัตยาภรณ์ขอนำรายการจากโยมพ่อโยมแม่ไปก่อนเนาะ
อาจารย์พระครูครับ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์หน้านี้กำนึ่ง
อ๋อ ครับ ครับ คณะสงฆ์จังหวัดแป้นะครับ วัดพระธาตุช่อแฮ อำเภอเมืองแป้นะครับ จังหวัดแป้ ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์พระวิหารครูบาเจ้าศรีวิชัย สิริวิชโย ณ มณฑลลานพิธีวัดพระธาตุช่อแฮ จังหวัดแป้ ในวันพุธตี้ 5 กุมภา วันพูกนะเนาะ วันพูก ในเวลา 15 นาฬิกา 30 นาที โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรมการ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เป็นประธานวางศิลาฤกษ์ เจิญจวนไปเน่อครับ ทุกท่านทุกคนทุกต๋นทุกองค์นะครับ ขอกราบขอบคุณครับ เจริญพร